สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ รุ่งอรุณของวันใหม่เนาะอรุณเบิกฟ้านะคะ อรุณเบิกฟ้าเนาะ ท้องฟ้าเหลือง เหลืองเหลืองออกส้มๆเนาะ สว่างเนาะสว่างนะ ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้ามืดเนาะยามเช้ามืดนะคะ สวยงามค่ะ วันนี้ จะมีลมโชยเบาๆเนาะลมเบาๆ รู้สึกว่าอากาศเย็นนะ วันนี้อากาศเย็น จะเห็นดาว ดาวอยู่หนึ่งดวงเนาะ <laughs> ดาวอยู่หนึ่งดวง ดวงน้อยๆ ดวงน้อยๆนก นกก็เริ่มออกหากินแล้วร้องแล้ว กูกู <laughs> นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆเนาะรอบๆ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นนะ อากาศเริ่มจะเย็น เริ่มจะเย็น แสงสีทอง แสงสีทองจับขอบฟ้า เราก็มานั่งดูท้องฟ้าด้วยกันกับลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวมาด้วย <laughs> ลูกสาวมาด้วย ก็ต้องหาเสื้อผ้าที่อบอุ่นใส่กันนะคะ อากาศเริ่มจะเย็นนะเนาะ อากาศเริ่มจะเย็นก็ต้องหาเสื้อผ้าที่มันอบอุ่นใส่แล้วอบอุ่น ต้องดูแลร่างกายดูแลสุขภาพนะคะ การเจ็บป่วยนั้นมัน ทำให้เราเสียหลายๆอย่างนะ เสียการงาน เสียเงิน เสียสุขภาพหลายๆอย่าง เสียเวลาอีก แสงขอบฟ้าเนาะ มันก็สะท้อนลงมาในน้ำอีกเนาะ มันมัน สะท้อนลงมาในน้ำนะคะ สวยเนาะ เป็นแสงสีทองสวย ข้างบนก็เป็นท้องฟ้าที่แบบว่า โปร่งๆเนาะ มีเมฆเป็น มีเมฆเป็นสีเทาๆนะ เสียงนกร้อง <laughs> ก็ เป็น ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติของ ธรรมชาติที่สวยงาม ช่วงนี้จะมืดเร็วด้วยนะ จะมืดค่ำเร็ว จะค่ำเร็ว มันเหมือนกับว่าจะเข้าเอาบรรยากาศของ ฤดูกาลหน้าหนาวเนาะ ฤดูกาลของหน้าหนาว จะมืดเร็ว มารีก็มาเก็บบรรยากาศตอนเช้าของท้องฟ้าให้ดูให้ชม นะกะว่าวนกกะว่าว <laughs> นกกะว่าวนกกะว่าวร้องแต่เช้าเลย นกบินมาก็มองแทบไม่เห็นเลย <laughs> เขาบินสูงมากเลย ชมธรรมชาติยามเช้านะคะ ธรรมชาติยามเช้ามองภาพไปเรื่อยๆเนาะ มองภาพไปเรื่อยๆ ก็ให้มองภาพไปเรื่อยๆเนาะ นะคะ ก็มารีก็จะขอลงคลิปเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ